นิยายคุณธรรม นิยายสั้นจบในตอน เรื่อง เงาของต้นไม้ใหญ่ กลางหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบในหุบเขา มีต้นไม้ใหญ่อายุกว่าร้อยปี ชาวบ้านเรียกมันว่า ต้นศรัทธา พอมีตำนานเล่าขานกันว่า ต้นไม้ต้นนี้จะปกป้องคนดี และลงโทษคนเห็นแก่ตัว ภายใต้ต้นไม้นี้ มีเด็กหนุ่มชื่อพาคิน ลูกชายชาวไร่ยากจน เขาเรียนเก่ง ใจดี และมีความฝันจะเป็นหมอ เพื่อช่วยเหลือคนในหมู่บ้านที่ขาดแคลนการรักษา แต่โชคชะตา มันไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น พาคินมักจะมีความฝันอยู่ใต้เงาไม้เสมอ พาคินอาศัยอยู่กับแม่เพียงลำพัง พ่อของเขาเสียไป เพราะเขาไม่ได้รับการรักษาทันเวลา เขาสัญญากับตัวเองว่า จะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก ทุกๆเช้า เขาจะตื่นก่อนฟ้าเปิด มาช่วยแม่เก็บผักส่งตลาด แล้วจึงรีบไปเรียน ชาวบ้านต่างเอ็นดูเขา เพราะความขยันและจิตใจดี เขามักช่วยเหลือเด็กเล็ก สอนการบ้านให้เพื่อน และเป็นกำลังสำคัญในกิจกรรมจิตอาสาของโรงเรียน แต่แล้ววันหนึ่ง นักลงทุนรายใหญ่จากเมืองหลวง ชื่อว่า คุณชาญ เข้ามาซื้อที่ดินในหมู่บ้าน เขาวางแผนจะตัดต้นไม้ใหญ่ เพื่อสร้างรีสอร์ทสุดหรู พาคินและเพื่อนๆ เริ่มระดมคนในหมู่บ้าน ร่วมกันคัดค้าน โพสต์เรื่องราวลงในโซเชียลมีเดีย ทำคลิปสารคดีสั้น และขอความช่วยเหลือจากนักสิ่งแวดล้อม แต่คุณชาญไม่ได้สนใจ เขาเสนอเงินก้อนใหญ่ให้แต่ละครอบครัว และส่วนใหญ่ก็ยอมขายที่ให้ เพราะต้องการหนีจากความยากจน ในคืนหนึ่ง พาคิน นั่งใต้ต้นไม้ เขาได้ยินเสียงกระซิบลึกลับ ดังขึ้น ถ้าเจ้ากล้าเสียสละ เราจะปกป้องหมู่บ้านนี้ให้ พาคินคิดทั้งคืน และในวันรุ่งขึ้น เขาประกาศบางสิ่ง ที่ทำให้ชาวบ้านต้องตกตะลึง ภาคินเสนอขายที่ดินผืนสุดท้ายของแม่เขา ซึ่งเป็นที่ตั้งของบ้านหลังเก่า เพื่อแลกกับเงินทุนเพื่อเรียนหมอ แต่เขาตั้งเงื่อนไขว่า ต้องมีการสร้างคลินิกชุมชน และให้ชาวบ้านมีสิทธิ์ร่วมดูแลทรัพยากรในหมู่บ้านด้วย คุณชาญเห็นพลังของชาวบ้าน และความตั้งใจจริงของภาคิน จึงยอมเปลี่ยนโครงการเป็นศูนย์การเรียนรู้ธรรมชาติ ร่วมกับชุมชน ภาคินได้ทุนเรียนหมอ และเมื่อเรียนจบ เขากลับมาสร้างคลินิกเล็กๆ ใต้เงาไม้เดิม ช่วยคนในหมู่บ้านอย่างที่เคยสัญญา ศรัทธาไม่มีวันตาย สิบปีผ่านไป ต้นศรัทธายังคงยืนต้น ให้ร่มเงาแก่เด็กๆรุ่นใหม่ ที่มานั่งฟังเรื่องราวของคุณหมอภาคิน ที่ยอมเสียสละเพื่อส่วนรวม เรื่องของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้ในหมู่บ้าน ข้างเคียง เปลี่ยนวิถีชีวิต หันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อม การศึกษา และการร่วมมือเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เพราะในท้ายที่สุด ความดี อาจไม่เปล่งแสงในทันที แต่มันจะผลิบานในใจคนไปตลอดกาล
แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ถ้าเพื่อนๆชอบนิยายแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ Lucky Duck โชคดีมีเป็ด ที่บรรยายเสียงโดยพี่เป็ดด้วยนะทุกคน